ครับนี่เป็นบรรยากาศสงกรานต์นะครับวันที่ 15 บริเวณแจ่งศรีภูมินะครับตอนนี้ ครับแจ่งศรีภูมิของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ มีประชาชนหลั่งไหลมาเล่นกันเต็มเลยนะมีทั้งดนตรี นะครับข้างๆก็จะเป็น มนุษย์ใส่หน้ากากแปลกๆนะ
นางยักษ์
<laughs> มี การสาดน้ำนะครับไอ้น้ำแข็งมีการขายน้ำแข็งตรงนั้นนะ50 บาทนะครับ50 บาทตรงนั้น
อืม อะไร56
50 บาทใครต้องการน้ำแข็ง
แถมน้ำฟรี ทักน้ำค้อนไหมคะ ดอก กระเทย อี
นะครับบรรยากาศ ฝั่งคูเมืองนะครับในด้านคูเมือง
โอ้ อันนี้มันกอทอนี่ เบน เบน กอทอ เฮ้ย sexy girl
สาดน้ำกันสนุกสนานเลยนะครับตัวนี้
ดู ดู ดู
<laughs>
โอ้
Sexy girl นะครับ sexy girl
เดี๋ยว
Sexy girl <laughs> Sexy girl วันนี้ก็เต็มตัวเลยนะครับ ไม่รู้อะไรเต็มตัว <laughs> นี่ก็ dance กันแล้วครับตอนนี้
เดี๋ยว
ฝั่งนี้ก็ dance กันแล้วนะครับ
นี่กระจาย
dance กระจาย
เดี๋ยว
นี่ก็สาดน้ำกันนะครับโอ้โห
โอ้ โอ้ ไม่มีใครบอก